สวัสดีครับผมผมต่อนะครับมาคลิปนี้ เราจะมาดู psp กับ digivice นะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะ ในเวอร์ชั่นของ psp เดี๋ยวเจอตัวครับตัวนี้น่าจะมังกรน้ำไอตัวที่เหมือนมังกรอะแต่นอนในน้ำอ่านี่ครับเทียบกับตัว digivice Compact นะครับไอที่ผมใส่กล่องพลาสติกไว้เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่มีฟิล์มกันลายนะกลัวจอมันเป็นรอยไม่ได้เขย่ามันเลยมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ คลิปนี้ไม่นานนาน คลิปที่แล้วที่แนะนำไปนะครับ ว่ามีเวอร์ชันของ psp ผมลืมบอกไปวิธีเซฟ วิธีเซฟครับกดนี่ select เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าวิธีเซฟก็กด select ครับ กด select หนึ่งที อันแรกคือเซฟกดวงกลมเข้าไป มันจะขึ้นมา save มัน save ได้อันเดียวนะครับ save หลายอันไม่ได้ นี่คือ save อันที่สอง เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี digivice อันสุดท้าย อันนี้เป็นเปิดปิด เปิดปิดนี่นะครับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ก็คือ ไอ้เวลาเรา battle อะ battle แบบเครื่องเดียวครับ มันจะสุ่ม เอ็น พี ซี มาให้ คือเหมือนสู้กับคอมอะเปิดปิด เปิดไว้ไหนดีแล้ว เอาไว้สู้ มันจะขึ้นตรงเนี้ย เนี่ยมันจะขึ้น เอ็น พี ซี on นี่นะคือ battle ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิด wireless เดี๋ยวลองดู จะชนะหรือเปล่า โอ้ แพ้ซะมั้งกู อันนี้มันกดอะไรไม่ได้นะครับ อ้าวหลบได้เว้ย อ๋อชนะ <laughs> นี่ดิจิมอน ดิจิมอนที่เป็นนกอ่ะ ที่อยู่กับไอ้ผู้หญิงอ่ะ เออมันก็มีผู้หญิงสองคนนะนะ แต่มันจะมีคนหนึ่งที่ใช้ตัวดิจิมอนที่เป็นนกเนี่ย มา เริ่ม เดินเหมือนกัน อ้าว ดาบเปียะกด อันนี้ก็คือปุ่ม X ก็คือปุ่มเนี้ยครับ ปุ่มล่างเนี่ย กดไปนับเก้าเหมือนกัน กดอีกทีก็จะเป็นเก้ารวมที่เราเดินไป เป็นแสนแล้วเนี่ย ผมเล่นมาพักเนี่ยกดอีกทีก็ออกเหมือนกัน เมนู เมนู แมป เมนู เมนูแมปด้านนอกเนี่ยเหมือนกันนะ แต่เข้าไปข้างในเนี่ยไม่เหมือนกัน อ้าว นี่ ไม่เหมือนนะครับ เห็นเปล่าวะน่ะ อ่ะออกเยอะ อ่ะนี่ แมปมันไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย มัน ที่ psp มันมีเยอะกว่าไอ้จุดๆเนี่ย อันนี้มันมีสี่ไม่รู้ว่ามันเพิ่มหรือเปล่านะ เล่นไปมันจะเพิ่มให้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลย อันนี้มีสี่จุด ต่อไป กล่องพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็ battle battle มีเหมือนกัน กดเข้าไป กดเข้าไปก็เลือก เลือกดิจิมอนครับ อันนี้มันมีตัวเดียวอยู่ อันนี้ผมได้มาหลายตัวแหละ มันจะมีให้เก็บ ดิจิมอนอยู่ มันจะขึ้นว่า help มั้งช่วย ช่วยดิจิมอน แล้วเราจะได้มา อันนี้ผมได้มาหนึ่ง อันนี้นี่ตัวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้มา ได้เพิ่มมาสามตัว หนึ่ง สอง สาม อันนี้ตัวเริ่มต้น นี่ก็เข้าไปก็จะไปเจอ เมนูตัวเลือกข้างใน เก้า ดี พี มีเหมือนกัน มันจะเพิ่มตามที่เราเขย่าให้ค่า ดี พี เนี่ย นี่ขึ้นมาแค่หกเอง อ่าช่วยออกหมดเลย มีวินเหมือนกัน มี เอช พี เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ในกล้องมันแสงสะท้อนหรือเปล่าวะเนี่ย มาต่อครับ ค่อยมองเห็นหน่อย ก็เหมือนกันอยู่นะ อาจจะมีที่แมปอะไอ้เครื่องแท้เนี่ย มีอยู่สี่เกาะ ไม่รู้มันเป็นเกาะหรือเป็นอะไรเหมือนกัน มันมีสี่จุดอะ เนี่ย มีอยู่สี่อัน ส่วน เอส พี เนี่ย เอ้ย psp เนี่ยมีอยู่ มีอยู่หลายจุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ด เจ็ดจุด นอกนั้นก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะลองเขย่าให้มันเจอตัว มา digivice เจอแล้วครับ ผมเขย่า หลายนาทีนะ อันนี้คลิปที่เจอเร็วๆเพราะผมตัดออก ถ้าไม่ตัดออกนะนานเลย กว่าเจอเนี่ย ต้องกดย้ำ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 เหมือน psp ครับ เพื่อสนับสนุน ดิจิมอนให้มันโจมตี ก่อน ถ้าไม่กดเนี่ย มันมีโอกาสที่ศัตรูจะโจมตีเราก่อน แล้วเราก็จะแพ้ มา มาดูใน psp เหมือนกันนะครับ เจอแล้วครับ ขึ้นเหมือนกันเนี่ย ต้องกดให้มันโจมตีก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย นั่น ไม่ทันเลย เรียบร้อยครับ มาเหมือนกันอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละ ได้อยู่เหมือนกัน ต่างกันที่แมปอย่างเดียว